ยินดีต้อนรับกลับครับคุณหนู
คุณหนูครับ นี่เป็นคำสั่งของท่านปัง เชิญคุณหนูกลับเมืองสินทองเพื่อสืบทอดธุรกิจพอตเตอร์กรุ๊ปด้วยครับ
ฉันสืบทอดธุรกิจต่อก็ได้ แต่ตอนนี้ฉันต้องกลับตระกูลโสพลพาณิชย์ก่อน ตอนนั้นฉันหัวเดียวกับเทียมรีบ ถูกคนตระกูลนั้นเยาะเย้ยและดูถูก
โธ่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  นี่มันลูกพี่ลูกน้องฉันนี่ พาแขกพิเศษมาซะด้วย
คนข้างๆนี่ใครอ่ะ
เอ๊ะทำไมแถวนี้มันเหม็นกลิ่นคนขี้คุกจัง
นี่พี่สะใภ้แกนะ จะพูดจะจาอะไร กรุณาให้เกียรติกันหน่อย
เพิ่งจะรู้ว่าเป็นพี่สะใภ้นะเนี่ย นึกว่าเป็นผู้หญิงขายตัวตามไนท์คลับซะอีก
พี่พาคิน ฉันนะไม่ได้อยากจะว่าพี่หรอกนะ แต่เนี่ยงานวันเกิดคุณย่าทั้งทีอะพาขยะมาด้วยทำไมอะไม่รังเกียจบ้างเลยเหรอ
นี่เธอ
มีอะไรก็มาลงที่ฉัน
อ้าว คนขี้คุกมันแตกต่างกันแบบนี้นี่เอง พูดจาก้าวร้าวขึ้นนี่ แต่มันก็อย่างว่าแหละ ใครจะไปกล้าลงที่เธอ เล่นขับรถชนคนซะขนาดนั้น
นั่นเพราะฉัน
พอได้ละ มาเอะอะโวยวายหน้าบ้านของฉัน ไม่อายคนเขาบ้างเลยหรือไง เข้าบ้านได้แล้ว
ไปค่ะคุณย่า
เดี๋ยวฉันจะค่อยกลับมาจัดการกับแก
คลิกลิงก์ด้านล่างรับชมเต็มเรื่อง